โอ้ยเหี้ยหุ่นยางมีชีวิตได้ไงวะ
สวัสดีครับ ผมก็จะมาอัปเดตวันนี้วันที่ 22 กุมภาแล้ว จากหลังจากการที่ว่าผมได้เข้าตรวจแล้วพบเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 18 คือวันที่ 18 เนี่ยผมว่าเข้ามาสู่กักตัวในโรงพยาบาลแล้ว วันที่ 19 ก็ได้รับการตรวจเชื้อแล้วก็พบว่าวันที่ 18 ได้รับการตรวจเชื้อ วันที่ 19 พบว่ามีการติดโควิด ก็เลยได้มีการทำการตรวจนะครับ มีทำการทำตรวจการเข้ามากักตัวในรอบแรกๆก็จะมีการกักตัวที่ มีการตรวจที่บ่อยขึ้นโดยที่ว่าเราจะเป็นตรวจตัวเองแล้วก็ส่งผลไปให้ยังหมอ แต่ว่าเราก็อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแหละ แล้วก็ส่งผลไปให้พยาบาลเพื่อให้ หมอวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังมีการเอ็กซเรย์ปอดก็คือเข้ามาเนี่ยหลังจากตรวจพบเนี่ยว่าเราติดเชื้อเนี่ย ขั้นแรกเลยหมอก็จะมีการตรวจเลือด วันแรกเลยที่พบติดเชื้อก็จะมีเก็บเลือดถ่ายเอ็กซเรย์ปอดเพื่อไปดูว่าปอดเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีการเก็บ ค่าต่างๆ โดยเฉพาะค่าของออกซิเจน แล้วก็ วัดความดัน แล้วก็วัดไข้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาก็คือ ครั้งแรกเลยเนี่ย2 วันแรกเลยเนี่ย ก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็ความดันก็ปกติดี ค่าในกระแสเลือด ค่าออกซิเจนในกระแสเลือดก็อยู่ที่ 96 95 นะครับ แล้วก็ไข้ก็อยู่ที่ประมาณ 36 37 ก็ยังไม่พบไข้ นะครับ ตอนนี้ ผมก็เริ่มจะมีอาการไอบ้างเล็กน้อย หมอก็เลย ทำการ เอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของซันครับ
เมื่อ2วันที่แล้ว เมื่อ2วันที่แล้วก็คือวันที่ 20 วันที่
ตอนนี้เวลา
20 หมอได้ทำการเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งผลปรากฏว่า มีปอดมีการผิดปกติเล็กน้อย หมอก็เริ่มให้ยาต้านเชื้อ ก็คือ2มื้อแรกเนี่ยจะได้รับตามโดสตามน้ำหนักของตัวเอง ซึ่งผมน้ำหนักเยอะมาก ก็เลยได้อยู่ที่ 12 เม็ดต่อมื้อ ก็ทานทั้งหมด2มื้อ และ วันนี้ก็คือจะกินเช้า โดสหนึ่งก็จะกิน 10 โมง และโดสหนึ่งก็จะกิน 4 ทุ่ม ทุกๆ12 ชั่วโมง กิน 1 โดสนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มกิน 5 เม็ดลดลงมานะครับ ยาต้านเชื้อตอนนี้ ลดลงมา ก็เราก็จะไม่มีอะไร เราก็จะ ทุกวันนี้ก็นั่งอยู่แล้วก็ มียาแก้ไอแล้วก็ การรักษาเนี่ยก็เกิดปอดไม่มีปัญหาอะไรก็จะไม่ได้รับยาต้านเชื้อ แต่ได้รับการรักษาโดยการที่ว่าสมมติว่า ผู้ป่วยไอหรือเป็นไข้หรืออะไรเงี้ยจะได้รับ ยาตามอาการไป ซึ่งจะไม่มีการดูแลที่มากกว่าปกติ นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยตามที่คุยกับทางแพทย์ได้แจ้งว่าถ้าเกิดเรากักตัวครบ 8-10 วันแล้วเนี่ย เชื้อจะทำการจะเริ่มตายลงไปเองถ้าเกิดปอดเราไม่ติดเชื้อหรือว่าไม่เป็นอะไรมากเนี่ย เชื้อมันจะตายนะครับพอเชื้อตายลงไปเนี่ยมันจะไม่หยุดการแพร่เชื้อให้คนอื่นแล้วและตัวเราก็จะปลอดภัยแต่ถามว่ามีโอกาสได้รับเชื้ออีกไหมได้รับครับ ได้รับเชื้ออีก นะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในการที่ว่า เราก็ คอยดูแลตัวเองแล้วก็ดู ไข้ดู และที่สำคัญคือออกซิเจนในเส้นในกระแสเลือดเนี่ย ก็ควรอย่าให้ต่ำมากถ้าเกิดต่ำมากหรือว่าเหนื่อยง่ายเนี่ยแสดงว่าปอดคุณเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับต้องระวังระวังนิดนึง นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงแค่นี้แล้วครับ ที่เหลือก็ วันๆถามว่าทำอะไร ก็ไม่มีอะไรมากก็เช้าก็ หมอก็ให้เดินนะครับวัดออกซิเจนในกระแสเลือด เดิน ก่อนวัดก่อนเดินแล้วก็หลังเดินแค่นั้นเอง แล้วก็วัดตามช่วงเวลาที่ หมอแจ้งก็คือ6 โมงเช้า 6 โมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็6 โมงเย็นนะครับ3เวลานี้ ส่งให้หมอทุกวัน นะครับแล้วก็หมอก็จะโทรมา ถามอาการเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็ขอให้เราเล่าความจริงว่าเรามีอาการแทรกซ้อนไหมมีอะไรไหม แค่นั้นเองก็คือส่วนใหญ่ตอนนี้คือผมไอผมก็ได้รับยาแก้ไอแล้วก็ ยาแก้แพ้ซึ่งมีการคัดจมูกเล็กน้อยก็ได้รับยาแก้แพ้ด้วยอะไรด้วย นะครับ ก็สรุปว่าวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็แค่ว่า หมอเจอปอด มีผิดปกติเล็กน้อยนะครับก็แค่ได้รับยาต้านเชื้ออยู่ นะครับก็ดูกันไป ว่า แนวทางรักษาเนี่ยจะไปถึงระดับไหน นะครับ อาจจะได้แค่ยาต้านเชื้ออย่างเดียวก็หายนะครับเพราะว่าผมเจอในเคสแรกๆไม่น่าห่วง สวัสดีครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับ